แรงดันธรรมชาติใต้พิภพ พอเห็นข้อความนะครับ ถ้าไม่สังเกตไม่ทราบว่าตรงนั้นนะหนึ่งร้อยห้าองศา นะครับ สวัสดีครับ เราอยู่บริเวณ น้ำพุร้อนสันกำแพง นะครับอำเภอแม่ออน นะครับ กรุณาลงจากรถ ซื้อบัตรผ่านนะครับติดต่อ ดู จุดจำหน่ายบัตร นะครับส่วนหนึ่งเข้ารถเข้านะ แต่เราอยากเก็บบรรยากาศครับท่านผู้ชม ก็ขออนุญาตเดินสำรวจ นะ นะครับเก็บบรรยากาศไปเรื่อย แล้วสอบถามข้อมูลก็ได้ด้วย นะครับ โทษนะครับจุดนี้ไปอีกประมาณเท่าใดถึงบ่อน้ำร้อน
สองร้อยประมาณสองร้อยเมตรครับ
ประมาณสองร้อยเมตร ครับผมตรงที่รถวิ่งเข้าไปเลยใช่ไหมครับขอบพระคุณครับ นะฮะทางไป เอ่อน้ำพุร้อนนะครับ สองร้อยเมตรโอเค ไม่ไกลนะ พอได้เดินออกกำลังอุ้ยตรงนี้สวยอ่ะ สุดยอดจริงของปลอม
นี่ของเลย
ของจริงกล้วยไม้อะไรทำไมสวยอย่างนี้เฮ้ยของปลอมบรรยากาศนะแต่ว่ามันเป็นน้ำตกอ่ะ
สร้าง
นะครับสวยมากเลย นี่ถ้าขับรถมานะก็จะไม่เห็นมุมนี้ สวยมาก นะก็เป็นกล้วยไม้ประดิษฐ์อ่ะ นะครับน้ำพุร้อนสันกำแพงเชียงใหม่สร้างบรรยากาศสีสันนะสวยงามทีเดียว ซ้ายมือก็มีร้านจำหน่าย นะสินค้าเสื้อผ้าหมวกมีมีหลากหลาย มีสมุนไพร ด้วยซ้ายไปบ้านพักห้องอาบน้ำแร่ร้านอาหารสุขาตรงไปน้ำพุร้อนตรงไปลานจอดรถแคมปิ้ง ตรงไป อะแต่มุมนี้สวย สวยทีเดียวตรงนี้เป็น สวน ไม้ใหญ่พอสมควร สวยงามเป็นแผนที่ โดยรวมจุดท่องเที่ยวเชียงใหม่
ตอนเนี้ย
ดูสิ เราอยู่จุดไหน เราอยู่ตรงนี้ น้ำพุร้อนสันกำแพงนั้นนะครับนี่คือจุดท่องเที่ยว
ประมาณ
ตรงนี้อะไรเนาะ มีเอกสารนี่ ฝ่ายประชาสัมพันธ์
โทษนะครับ
มีแผนที่ให้ใช่ไหมครับ อ๋อ
รับไปได้เลยค่ะอันนี้กุญแจแจกฟรีนะคะ
ครับ อุ้ยขอบพระคุณยิ่งเอ่อแผนที่แบบฉบับ ทั้งจังหวัดไม่มีเนาะ
อ๋อไม่มีค่ะ
อ๋อมีมีส่วนนี้
ใช่ค่ะ
ส่วนน้ำพุ
แล้วก็อันนี้
แล้วก็อันนี้โอ้สุดยอดได้ข้อมูลนะครับอันนี้เป็นแผนที่นี่ส่งเสริมท่องเที่ยวใช่ไหมครับ
อะไรนะคะ
จุดส่งเสริมท่องเที่ยวใช่ไหม
อ่าเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ค่ะ
ของสันของน้ำพุ
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อครับขอบพระคุณครับอันนี้คุณแฟกุญแจนะครับเอ้ยเขาเรียกอะไรพวงกุญแจแจก นะครับท่าน ผู้ชมอ๋อเขาเข้าใจไอเดียเนี่ยเอา กะลามะพร้าวมาใส่รูปช้าง สวยเลย โอเค สวยมาก ขอสักสองแบบได้ไหม
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับแปลกดีสวยดีนะครับ ขอบพระคุณครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในสวน ของน้ำพุร้อนสันกำแพง ก็จะมีเด็กๆผู้ปกครองพาเด็กๆมา เยอะนะครับ มาเล่นมาออกกำลังกายหา ว่าน้ำพุร้อนอยู่ตรงไหน นะครับเดี๋ยวไปดูกันนี่ก็เป็นทาน ทานน้ำร้อน ใช้บำบัด นะฮะดูนะฮะ ก็ก็ อุณอุณหภูมิน้ำจุดนี้ก็ สี่สิบถึงสี่สิบห้า องศา ประมาณนั้นได้เห็นบรรยากาศเบื้องต้น นะครับ นี่ก็เป็นแนว ที่เขาแช่เท้ากัน นะฮะ เพื่อรักษาสุขภาพพลานามัย นะครับเดินสำรวจนิดหนึ่ง
เมื่อกี้ไปต้มไข่มา
นะดู เขาก็มีร่องน้ำอุ่นเนี่ย นะครับแช่เท้าเนี่ย ตลอดแนวมาถึงนี่เลย วันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารร้านส้มตำ นะไว้คอยบริการ นะครับแผนไทยนวดฝ่าเท้า อยู่ประมาณนี้ นู่น นวดแผนไทยกับฝ่าเท้า นะทานน้ำแร่ สำหรับแช่เท้า ซึ่งเราเดินผ่านน้ำไหล นะฮะทานน้ำ ไหลมานี่เลย อืม สวย สวยงาม สวยมากมุมนี้สวย ทำว่ายังสวยเลยนะครับเป็นรูปอะไรเนี่ยไข่ใช่ไหมสวยอ่ะดูสิ มีบันได โอ้ อยู่ต้นไทรวิว อยู่ด้านบนเลย สุดยอดสวย มุมนี้สวยดี นะครับท่านผู้ชม นะฮะ location ที่ร้อนสันกำแพง มีเสน่ห์ สวยงามดีสวยสวย นะ น้ำร้อนไหม นะฮะอย่าลงไป เพราะดูแล้วเหมือนมีคราบกำมะถัน โอ้นู่นแหละน้ำที่เขาล้างเท้าแช่เท้า ไหลลงตรงนี้ มารวมกันอยู่ตรงนี้หลายจุดอยู่ นี่ไหลต่อไปนี้ ลงทานใหญ่ ไหลต่อไปด้านล่างนู้นเลย แต่ไม่ทราบปลายทางอันนี้ก็เป็นธารน้ำแร่เหมือนกัน ที่ใช้แช่เท้าเหมือนกัน นะครับส่วนตัวน้ำพุนู่น อยู่ด้านหน้าเรานู้นว่าตรงนี้แคมป์กลางเต็นท์ได้ นะครับก็ทำให้สวยนะ ดอกอะไรเนาะสวยมาก ไม่เห็นชื่อ เป็นดอกจานหรือเปล่า รูปร่างหรือว่า เขาเรียกอะไรเนาะลืมชื่อ ในว่าเป็นแคแสด สวยนะครับ สวยมาก ประมาณนั้นเลยนะครับ สวยสวยสวยแคแสด สีเธอสดใสเห็นไหมน้ำพุร้อน ดูนะฮะว่าน้ำพุแรงขนาดไหน เธอพวยพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าน้ำพุร้อน สันกำแพง โอ้เธอพุ่งสูงมากเลย เห็นนะครับ เวนั้นคือแอเรียที่เป็นน้ำพุร้อนเลย กิจกรรมต้มไข่กัน นะครับท่านผู้ชมด้านหน้าก็เป็นบรรยากาศไข่ยิ้ม เห็นไหมครับท่านผู้ชม ไข่ยิ้ม ว้าวว้าว กับน้ำพุร้อนน้ำพุร้อน สุดยอด น้ำพุร้อนสันกำแพง งามมาก น้ำพุร้อนสันกำแพง กับบรรยากาศต้มไข่ นะครับบริเวณไข่ยิ้ม นะครับ เห็นไหมฮะ ไอร้อนพวยพุ่งมาเลย โอ้สุดยอด มีไข่ นะฮะรออีกกี่นาทีเนาะสิบห้านาที โดยประมาณ ไม่ไปรุ่นเลย นะอันนี้เสียงดังมากเลย <coughs> รอให้วางไข่ นะครับ พอหยิบได้ นะครับนะฮะ ก็จะได้กลิ่นกำมะถัน นะครับกำมะถันมาเลย แล้วนะก็โพยพุ่งมันโอ้สวยงาม สวยงาม แรงดันธรรมชาติใต้พิภพ พอเห็นข้อความนะครับ พลาสติก โน่น ท่านที่ชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กิ้งกิ้ง ช่องสันต์สน YouTube สันต์สนคนชอบเที่ยว ด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณมากครับกดไลค์กดแชร์ เพื่อแผ่แบ่งปันกันไป นะครับท่านผู้ชม และ บริเวณต้มไข่ ไข่ยิ้ม น้ำพุร้อน นะครับไม่สังเกตไม่ทราบว่าตรงนั้นน่ะหนึ่งร้อยห้าองศา นะครับ เรามีช่องหน้าต่างด้วยนะ เห็นไหมฮะ ช่องหน้าต่าง โอ้สุดยอด ใครสนใจจะบันทึกภาพแต่พื้นที่เขาเปียกน้ำไม่ได้ละอองน้ำพุร้อนจะเข้ามา